Little Soft สวัสดีครับ บทเรียนนี้จะเป็นการสอนวิธีการใช้งานกลุ่มทะเบียนบุคคลของโปรแกรมร้านอาหาร ซึ่ง จะมีทั้งหมด 3 หัวข้อใหญ่ๆ ดังต่อไปนี้ หัวข้อแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ Employee หมายถึงกลุ่มทะเบียนพนักงานของทางร้านอาหารเรา การใช้งานให้เรากดปุ่มคำว่า Add ครับ เพื่อเพิ่ม ใส่รหัสพนักงานครับ ใส่ชื่อ ของพนักงานคนนั้น นามสกุลนะครับ หรือใส่ที่อยู่โทรศัพท์ถ้ามี เสร็จแล้วสามารถกำหนดได้ว่าพนักงานคนนี้นะครับ จะสามารถให้ส่วนลดได้สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และสามารถระบุหรือกำหนดได้ว่า พนักงานคนนี้จะสามารถสั่งอาหาร เป็นแบบได้ทุกประเภท หรือว่าเป็นเฉพาะประเภทเท่านั้น กรณีสั่งเฉพาะประเภทเท่านั้นต้องมากำหนดสิทธิด้านขวามือด้วย เมื่อเสร็จแล้วให้กดคำว่าบันทึกครับ ลองมาดูนะครับ เมื่อกดปุ่มค้นหาก็จะเจอกับทะเบียนพนักงานที่เราสร้างไว้ กรณีถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข ให้ทำการค้นหาพนักงานคนนั้นขึ้นมา กดคำว่า edit ครับ จะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล หรือเปลี่ยนส่วนลดนะครับ เปลี่ยนประเภทการสั่งได้นะครับ เมื่อระบุเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกครับ เพื่อบันทึกค่าเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ถัดมานะครับเป็นการ ลบสิทธิ์ของพนักงานคนนั้นนะครับ ให้เลือกปุ่มคำว่าไฟล์ ค้นหาพนักงานท่านนั้นขึ้นมา และกด delete ครับ แล้วตอบ yes ครับ จะเป็นการลบ ทะเบียนพนักงานคนนั้นออกไปนะครับ โอเค ส่วนที่2นะครับ เรียกว่า customer ตรงส่วนนี้หมายถึงทะเบียนลูกค้า สมาชิกของทางร้าน หรือเป็น member นั่นเองนะครับ ให้คลิกที่ customer ทำการเพิ่มกด add ใส่รหัสลูกค้าครับ ชื่อครับ ใส่นามสกุล ตรงช่องส่วนนี้นะครับ ให้สังเกต ถ้าช่องไหนมีดอกจันสีแดงอยู่ด้านหลังนะครับ หมายถึงว่าช่องนั้น เราต้องกรอกข้อมูลให้ครบครับ ส่วนอันอื่น บริษัทที่อยู่รหัสไปรษณีย์วันที่สมัครหรือวันเกิด ถ้าตรงส่วนนี้ไม่ใส่ข้อมูลก็ได้ ตรงส่วนนี้สามารถกำหนดส่วนลดได้ครับ อย่างเช่นบอกว่าถ้าเป็น member คุณวิรยุทธ์มาใช้งานใช้ส่วนลด 10% หรือเขามีการเติมเงินหรือเติมยอดบัตรสำหรับใช้งานเป็นวงเงินเท่าไหร่นะครับ สามารถคีย์เข้าไปได้นะครับ ตรงส่วนนี้ เสร็จแล้วให้กดบันทึกครับ เมื่อกดปุ่มไฟล์ค้นหาดูก็จะเจอกับรายชื่อ Member ทั้งหมดที่มีการ add ไว้นะครับ ส่วนกรณีแก้ไขหรือลบแฟ้มประวัติลูกค้าท่านนั้นออกก็จะเหมือนกับส่วนของ Employee นะครับ ก็คือกดปุ่มค้นหาขึ้นมาครับ เลือกพนักงานคนนั้น กด Edit ทำการเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆให้เรียบร้อยแล้วกด Save หรือถ้าต้องการลบนะครับ ให้กดปุ่มไฟล์ขึ้นมา เลือก Member คนนั้นขึ้นมาครับ แล้วกด Delete ครับ ส่วนที่ 3 นะครับ เป็นส่วนของ Supplier ตรงส่วนนี้หมายถึงผู้ที่จำหน่ายสินค้าวัตถุดิบให้กับทางร้านอาหารของเรานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เช่นพวก Big C Makro Lotus หรือเป็นร้านค้าพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ คลิกเข้ามาครับ กด Add เพื่อเพิ่มครับ ใส่รหัสผู้ขาย ติดต่อครับ คุณอะไรใส่ไปเลยครับ ใส่ที่อยู่ รหัสไปรษณีย์หรือโทรศัพท์ ถ้าไม่มีก็เว้นไว้นะครับ แล้วกด Save ครับ ถ้าต้องการแก้ไขหรือลบออกนะครับ ให้กดคำว่าไฟล์ เลือกซัพพลายเออร์ท่านนั้นขึ้นมาครับ กด Edit เพื่อทำการแก้ไขข้อมูล แล้วกด Save ครับ หรือค้นหาขึ้นมา แล้วกด Delete เพื่อลบซัพพลายเออร์คนนั้นออกจากระบบครับสำหรับวิธีการสอนเรื่องทะเบียนกลุ่มบุคคลก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ